ช่วงนี้เจอกันบ่อยนะ
อืม
ซื้อมาให้ใจเหรอ
ใช่
ผมว่าใจเขาโตเกินกว่าจะชอบตุ๊กตาแบบนี้แล้วนะ
จะหาว่าผมเด็กอะสิ ตุ๊กตายีราฟเนี่ย เป็นเรื่องระหว่างผมกับน้าใจแค่สองคนเท่านั้น คุณไม่เกี่ยว
คุณชอบใจใช่ไหม
ใช่
แต่ใจเขาชอบผม และผมก็ชอบเขา คุณต่างหากที่ไม่เกี่ยว
ผมรู้ตำแหน่งของผมดี คุณนั่นแหละ คบกับน้าใจแบบไหนกันแน่ คนเราคบกันเนี่ยก็ต้องทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความสุขสิ ฝนตกครั้งหน้า คุณควรจะมาส่งเธอที่หน้าบ้านนะ ไม่ใช่ปล่อยให้ผู้หญิงที่ผมชอบเนี่ยเดินตากฝนกลับบ้านมาแบบนี้อีก เข้าใจไหม
นี่คุณไม่พอใจเพราะเขาเดินตากฝน หรือว่าไม่พอใจเพราะเขาเดทกับผมกันแน่ ถ้าเป็นเพราะอย่างหลัง คุณน่าจะย้ายออกไปนะ จะได้ไม่ต้องเห็นเขาเดทกับผมอีก
ผมไม่ออก นี่มันเรื่องของผม ผมจะอยู่กับน้าใจ